สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ สีชมพูเราตอนนี้มีปัญหานะครับผม ยังแบบใหญ่หลวงเลย
เก้าอี้8 ตัวค่ะ
นั่นก็คือ
เก้าอี้มา8ตัว
ไม่มีเต็นท์กลางนะครับผม
อยู่ในห้องประชุม
งานเขาแล้ว เต็นท์ก็ไม่มีแล้วก็ถังน้ำแข็งก็ไม่มี เต็นท์ไอ้อยู่ใส่วะไอ้ซ่อนเอาไปกลางพะนะวะไอ้ซ่อนอยู่สีใดวะเนี่ย <laughs> ไอ้ซ่อนมาอยู่อีกสีนึงมาเนี่ยโอ้ตาย ไอ้หญิงเต็นท์ไอ้มันมีสองหลังหมด
เริ่มถึง 10:30นะคะถ้าเกินจากนี้ทีมไหนยังไม่ส่งนักกีฬามาแล้วก็ยังไม่มาปรับแพ้เลยนะคะ
เขาสีแข้งยังนี่
กีฬาพื้นบ้านก่อนมาสั่นครับ
กีฬาพื้นบ้านน่ะไหม
10:30ก็เริ่มแข่งนะคะ
มันมีอีหยังแน่หรอวะ
ถ้าสีไหนยังไม่มา
ตาย
ปรับแพ้นะจ๊ะ
เอาเสียนี่แหละ
ตอนนี้เขา
ตอนนี้ 10:21 22แล้วนะคะถ้า 10:30แล้วยังไม่มาคือปรับแพ้นะคะ
โอ้ ตรงนี้ครับ
ครูไก่เอาทีละสองหลายคนมาได้มันติดกวาดฟาดกัน
ตอนนี้คือ สีชมพูห้อง
แม่
นักกีฬาหลายแล้วนะครับ
สีละคนสองรอบ
โอ้เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มื้อนี้อากาศเป็นใจขนาด
คู่เอาห่างกันอีกเอาห่างอีก
เริ่ม
เจอด้านมึงน่ากลัว กลัว
<laughs> เบิ่งนะสีน้ำเงินแต่ละคนแบบพร้อมบวกบางอย่างคักเลย
เอาห่างกันอีก แต่ละสีเตรียมถุงขยะด้วยนะคะ มาเลยแต่ละสีถุงขยะค่ะ
ถุงขยะอยู่นี่ลูกไปเอามาวัดมันถามมือตัวเองเด้อ
เต้นใหญ่พร้อมบัดนี้
เปาให้เด็กน้อยมาถุงขยะไว้เปา
ดันอันนี้ขึ้นดันอันนี้ขึ้นดันอันนี้ขึ้น
สีส้มมาถุงขยะลูกสีส้มถุงขยะ มีอยู่เนาะโอเคสีน้ำเงินเอาไป
ดันขึ้นดันขึ้น เย่
เอาลูกไปไว้
เออได้การแล้วฮะสวัสดีครับผม การแล้วได้การแล้วเดี๋ยวเราเก็บขยะใส่ในนี่
เตรียมตัวนะอุ้ยเต่าน่ารักจังเลยอ่ะ
ขึ้น
อีก7 นาทีนะคะ
เต่าน่ารักจังเลยอ่ะเต่าอ่ะเต่าอ่ะ
โอ้
โอ้โหนางป้ายที่ราศีโอ้แดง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 
ป้า <laughs> จากว่ามีเต้นไหม โอ
อาจารย์เอาไว้นั่นแห้ละค่ะเอาไว้นั่นเลย
จากว่ามี
นั่นแหละตรงนั้นแหละวางไว้เลยตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนไกล
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศนะครับ
ตั้งไว้อันนี้คือของกลางนะ
กีฬาภายในนะครับ สาวน้อยลำเพลินเกม
ปิดเพลงแป๊บหนึ่งปิดเพลงให้แม่แป๊บหนึ่งแล้ว
อันนี้
แป๊บหนึ่งปิดเพลงแป๊บหนึ่ง
สีฟ้าครับ ประดับประดา
เตรียมไว้เลยผู้ชายนะครับ การแข่งขันคือ
ปิดตาตีปี๊บ
ปิดตาตีปี๊บนะคะผู้ชาย4และ1คนเตรียมไว้เลยนะคะเตรียมไว้เลยนะจ๊ะ
เรียกเก้าอี้
ผู้ชายสีละหนึ่งคนผู้ใดส่งเขาส่งไผ
สี่อันนี้หรอ
ผู้ใดไปตีปี๊บให้เฮา
ผู้ใด
ใครก็ได้
ผู้ใส่
แต่ว่ามันบ่เห็นอันนั้น ใครก็ได้
เดี๋ยวพูดอะไรวะเดี๋ยว
บังเงาะไปใส่นอกบังเงาะ
เชียร์หมู่
ไอ้บักเงาะบักเงาะบักเงาะน่ะคือ บักเงาะบักเงาะไหน เอาบักเงาะไปไหน
มันไปเอาหยังมื้อนี้ว่าหั่นนี่
ตัวเมย์
โอ้ปาดพุ่นน่ะทุ่งเฮาแหม อลังการพูด
ผู้นึงผู้นึง
ปาดโธ่คืออลังการแถวบัดนี้ที่แรกคือเป็น
มาแล้วค่ะน้ำสมุนไพรเจ๊จอนกินทันทีขี้ทันใดนะคะ
สี โอ้ย
อย่าให้นักกีฬามันกินเยอะนะขี้แตกตอนช่วงระหว่างแข่งนะจ๊ะ
กินทันทีขี้ทันใดพะนะปาดโธ่ โอ้สีหยังนี่ สีหยังมันแหล่แต่ละ
คือเจ้าของสีเนาะ
ตี
ทาสีข่อยแน่ย่างเหยียบขี้ควายอยู่มื้อเช้า
ตี <laughs> การใช่
ขาโค้งๆย่างเหยียบ
โอ้
การจะแล่นมาหาเฮา
ปาด ที่แน่นอนแต่
กินบักเงาะน้อยเนาะ กินบักเงาะน้อย
นั่นแหละมันยังอยู่นี่แล้วมันหั่นนี่
ตาปีปีนะ
เบิร์ดเค้กเขาเข้ามาเลย
ไปเบิ่งครับนี่สีน้ำเงินครับ
เคลียร์เลยลูกเค้กเขาเข้ามาเลยสีน้ำเงิน สีแดงเคลียร์เลยค่ะลูกเร็ว ประธานสีเคลียร์เลยเคลียร์ในกลุ่มตัวเองเลย
ไป
เข้ามา สีส้ม สีส้มเคลียร์ในกลุ่มสีแดงเลยลูกให้รีบมาเร็วสีส้มเร็ว
สีแดงรวมตัวนะ แม่
อันนี้ล่ะหาเที่ยวฝน
พี่หอมอยู่ไหนอ่ะ
พี่หอมเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดอยู่
อ่ะธนามัยมาส่งของลูกไปเคลียร์เร็วไปดูของเราก่อน
สีแดงนะเตรียมตัวนะสีแดงนะ เอาสีแดงมาด้วยลูกเด้อ
ปาดลำโพงเฮาแม่ ไอ้ลำโพงเฮาตินี่ เอาคือบ่มีไม้ลำโพงเฮาแม่ เฮาสิเว้าบรรยาย สถานการณ์อีหยังกันจังไดมาไล่ อะไรยังไง
ไปยิ้วเข่าไปเลยได้นี่นะ
เขาคนละกองเด้อเขาคนละกองเด้อ
เอาไหมครับ ครับ
หยิบเลยนะ
สีแดงเตรียมพร้อมนะลูกนะ กินวิบากก่อนใช่ไหม
เอา ตีปี๊บตีปี๊บก่อน
ล่าสุดนี้กลุ่มไฟแล้วทั้งคุณ
ไหนๆบอกงอมาแล้วบอกงอมาแล้ว
แม่จ้างรถ
จะเป่าหนีนะ
ฟังนะ
เออกินข้าว
นักกีฬาที่แข่งสีแรก
สุดยอด
มีสองสีนะคะ
นักกีฬาเรา
ขอสีส้มกับสีแดงมาค่ะส่งตัวแทนมาเลยค่ะปิดตาตีปี๊บจ้า สีส้มกับสีแดง
เมื่อกี้ดิวเคยไว้
เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม เอาเลย ก็
สีเฮาคือมาทานเหรอวะ
บังการประดับประดาครับ จากก็มีอย่างไหม โอ้อันกีฬาอำเภอพี่น้อง
คนเดียวไม่ใช่เหรอ
สีชมพูสู้สู้ จากบ่มีอย่างด้วยนี่
อ่ะ
ไม่มีอะไรพนวาเต้นนี่ยังกับบ่มี
นกหวีดอยู่ไหน ผู้หญิงเตรียมไว้ได้ลูกผู้หญิงผู้ใดที่เตรียมนะคะ
จากไม่มีอะไรนะครับผม มาแล้วครับ
สีอะไรคะ
อัดฉีดไม่เยอะเหมือนใครนะครับแต่ว่าเราก็เต็มที่นะครับผม เต็มที่เด้เต็มที่
จะส่งใครไปตี
ตอนนี้ก็
ฟังนะคะฟังนะคะ
ตัวเต็งเรา เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อนว่าทีมที่แข่งกันทีมไหนชนะ
ยังมาไม่หมดเลยปรับแพ้นะจ๊ะบอกเลยกองเชียร์อยู่ไหนเอ่ยสีส้มอยู่ไหนคะ
เอาแล้วครับ
สีแดงพร้อมเชียร์แล้วนะเนี่ยพูดบอกไปเลยค่ะนี่
ผู้ใดตีปิ๊บ
ไก
ตีปิ๊บ โอ้สองสีก่อนบ่อ้าวโอเค
เต๋าเพียลงหัวปะเต๋า เพียลงหัวเหรอ
อาจารย์เต้ากับแม่นตัวนี้
สีชมพูกับสีน้ำเงินเตรียมนะจ๊ะ
โอเคคร
เตัรียมนะคู่ต่อไปเตรียมเลยนะ
บ <laughs> อย่างละ นี่ดิ โอ้ยไปอยู่เนาะสีแหลน
โอ้ยจะคว้างอะไรมันขาวเลยพี่ ก็ออกเขาแหละแต่เขาก็สวยเบิ่งแต่พอเขาแหละ
ใช่ล่ะ
เชียร์อยู่ข้างนอกนะคะ
เอื่อยเขาแหละ
ไม่ใช่ล่ะเป็นล่มตี
ไม่ต้องเข้ามาใกล้พนักงานไม่ต้องเข้ามาใกล้นักกีฬานะลูกนะ
ถ่ายคลิปทำไมบุญนี่ เราเบิ่งเอื่อยเบิ่งพอใครแน่อยู่น้ำกันเบิ่งเลยตระกูลหาดาก
ฟังเด้อ
ปาด
คู่แรก
ผู้เจ้าคือแตกของจากบ่ของเท้าเนี่ยไอ้
ถ้าใครชนะก็จะไปรอชิงนะคะ
ผู้เจ้าคือการแตกของจากผู้คอย
คู่ที่สองใครชนะก็จะไปรอชิงนะจ๊ะ
ของแท้เนาะผุนมึงแม่โปเขาเนี่ยผุนสวัสดีครับแม่
เวลาตีถูกปิ๊บเสร็จปุ๊บ
แม่โป
ถอดหน้ากากออกแล้วก็ ยกมือชนะนะคะ
ปาดแม่โป
รอภาพแป๊บนึงนะลูกนะเตรียมแล้วนะสีชมพูสีน้ำเงินเตรียมนักกีฬาเลยนะ
เส้นแซ่บเส้นแซ่บเส้นแซ่บ เอาเลยครับเอาเลยครับปาด
ประเภทชายเหรอแม่
ตอนนี้เรา
ประเภทหญิงก็เตรียมนะ
ก็เต็มที่นะครับรับประทานอาหารอยู่นะครับผม ตอนนี้สีชมพูเรา
แม่พับสองพับสอง
ปาด
พับสองแม่พับสอง้
โอ มาปรับ สีชมพูเป็นโผดโพดสีชมพู โอ้คัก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  เบิ่งแต่ละสีครับพี่น้องครับขับเคี่ยวกัน ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับแต่ละสี
ครูเอ ครูไก่
แต่ละสีนี่
ครูเอครูไก่ฮัลโหล
อันนี้สีแดงครับพี่น้องครับ
ครูเอ ให้สีเขามัดให้ไม่ได้ต้องให้สีอื่นมามัด
เที่ยงเป่านะครับ ตัว
เอาผู้เอมัดเองผู้เอมัดเอง
ขอสีน้ำเงินกับ
สีน้ำเงินกับสีชมพูมามัดให้เขาค่ะ
ชมพูมาหน่อย ชมพูส่งมาหน่อย
พี่น้องเปิดเพลงแล้วพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
ฟังนะแป๊บหนึ่งนะ ฟัง แป๊บหนึ่งกติกาคือ
คุณกองอำนวยการ
แข่งสีส้มกับสีแดง